ผู้อำนวยการบัญชาผู้นิ่มกลางนะครับผู้บังคับบัญชาของคุณธิดาของของคุณพ่อถมชายกลางคุณครูวอนะครับจากโรงเรียนลาดพร้าววิทยานะครับคณะครูก็มาหลายท่าน นะครับทางคณะเจ้าภาพ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ครับก็ ครับก็ค่อยๆทยอยนะครับเพราะว่าสถานที่เราคับแคบนิดนึง นะครับสถานที่เราคับแคบนิดนึง นะก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผู้มีเกียรติก็มาด้วยใจ นะครับมาด้วยใจมาด้วยความรักความเคารพคุณงามความดีของคุณพ่อ ถมชายกลางคุณงามความดีของบุตรธิดาของท่าน นะครับ ครับก็ ทยอย ให้อิ่ม นะครับห่อท้องให้อิ่มก่อนกลับบ้านเพื่อ เป็นบุญเป็นกุศล ให้ผู้วายชนด้วยนะครับ คือวัฏสงสารของคนเรา นะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาที่ระลึกถึงคุณงามความดี ของครอบครัวชายกลางนะครับโดยเฉพาะคุณพ่อถมชายกลาง ท่าน เป็น ไม่ว่าจะทำบุญที่ไหน นะครับท่านเผื่อแผ่ไปพาลูกหลานทำนำทำนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีกับพวกเรานะครับในให้เราเห็น นะครับ ครับเพื่อนครู จากสอนทาวิทยาจาก